เดี๋ยวนี้เวลาไวเหมือนโกหกเลยค่ะ ไม่ทันไรก็ขึ้นเดือนใหม่กันแล้ว สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีเกมฟอร์มใหญ่ที่เตรียมวางจำหน่ายให้กับแฟนๆได้เล่นกันอยู่พอสมควร ซึ่งในคลิปนี้ทางอิงจะมาทำการอัปเดตเกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนพฤษภาคมในปี 2021 ให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามกันถึง 10 เกมด้วยกันค่ะ จะมีเกมไหนที่คุณผู้ชมรอคอยกันบ้างต้องมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เกมที่ 1 กันเลยค่ะ ขอแนะนำกับเกมสไตล์ multiplayer ที่มี gameplay อันดูน่าสนใจ มาพร้อมกับรูปแบบเกมประชันฝีมือกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆในยุคกลางกันให้สนุก ภายในเกมที่มีชื่อว่า Hood Outlaws and Legends นับว่าเป็นเกมออนไลน์ออกแนว PvPvE ที่บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มกบฏและเหล่าขุนโจรที่ต้องการสร้างชื่อเสียง ด้วยการทำลายระบบการปกครอง การกดขี่ข่มเหงโดยเหล่าชนชั้นสูง งานนี้ทางผู้เล่นจะต้องมาดิ้นรนพิสูจน์ความแข็งแกร่งเพื่อแย่งชิงสมบัติของเหล่าขุนนางทั้งหลาย ด้วยการรับบทเป็นขุนโจรอันมีทักษะความสามารถที่ดูแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นสาย Brawler Hunter Mystic และก็ Ranger พร้อมทำการแบ่งทีม 4 คนออกไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูฝ่ายตรงข้าม ด้วยยุทธวิธีการอันโหดเหี้ยม ทางผู้เล่นสามารถเดินหน้าจู่โจมก็ได้ หรือว่าจะลอบเร้นไปจัดการเหล่าศัตรูก็ดี สามารถพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อแย่งชิงสมบัติอันล้ำค่า แต่ยังไม่ตัดสินแพ้ชนะในทันทีนะคะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยทางทีมของเราจะต้องรักษาสมบัติและทำการหลบหนีออกจากสนามรบให้ได้ ถึงจะสามารถตัดสินแพ้ชนะนั่นเองค่ะเกมนี้จะดูแตกต่างไปจากเกมอื่นตรงที่ว่าทางผู้เล่นจะต้องพยายามบริหารน้ำหนักภายในตัวละคร เพื่อความพลิ้วไหวในการต่อสู้ และตัวเกมก็ได้เสิร์ฟเหล่าศัตรูทหารรักษาการที่ดูฉลาดขึ้น และก็เป็นอุปสรรคในเกมให้เราได้ท้าทายกันอีกด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากลองเล่นเกมนี้ ตัวเกมก็เปิดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 10 พฤษภาคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X ค่ะ เกมต่อมานั้นนับว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เคยสร้างความมันบนเครื่องเล่นคอนโซลกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงตาของสาวก PC กันบ้าง กับเกมที่มีชื่อว่า Days Gone เกมใน Action Survival แบบ Open World ที่จะพาผู้เล่นไปสัมผัสโลกอันล่มสลาย จากวิกฤตแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนานนับ 2 ปี โดยเชื้อดังกล่าวนั้นก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนเกินครึ่งโลก เหล่ามนุษย์ทั้งหลายต่างติดเชื้อและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Freaker โดยเกมนี้ผู้เล่นจะมารับบทเป็นดีคอนจอน อดีตแก๊งซิ่ง biker สังกัดมองโก MC ผู้รักความอิสระที่รอบนี้เขาก็ต้องผันตัวเองมาเป็นนักล่าฆ่าหัวเหล่าวายร้ายที่คอยก่อกวนค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆซึ่งตัวเกมนี้ก็เปิดอิสระให้ทางผู้เล่นได้ออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เก็บสะสมทรัพยากรไอเทม เก็บเหล่าของใช้ต่างๆมาเอาชีวิตรอดภายในโลกอันล่มสลายแห่งนี้ แถมในโลกแห่งนี้ก็ยังมี quest ภารกิจให้ทำกันมากมายเลยค่ะ มีการสุ่มเหตุการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มความท้าทาย สำหรับเกมนี้ก็มีเรื่องราวที่ดูน่าติดตามและจุดเด่นของเกมก็ได้ชูถึงพฤติกรรมของเหล่า Freaker หรือว่าเหล่าซอมบี้ที่ดูสมจริง และก็มีการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของรอบด้านที่ทางผู้เล่นสามารถนำไปปรับใช้ในเกมกันได้เลยค่ะ ในด้านของแผนที่นั้นภายในเกมก็ค่อนข้างกว้างอยู่ เราสามารถทำการออกสำรวจเพื่อปลดล็อกสถานที่ต่างๆ และยังมีโอกาสได้พบเจอกับจุดเก็บของ rare ได้อีกด้วยค่ะ ใครที่ชอบเกมสไตล์นี้ลองหาไปซื้อมาเล่นกันได้บน PC กำหนดวางจำหน่ายของเกมนี้ก็เป็นวันที่ 18 พฤษภาคมในปี 2021 นี้ค่ะ ถือว่าเป็นเกมที่เปิดตัวออกมาได้นานพอสมควร และก็ยังเป็นเกมที่มีการเลื่อนวางจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ แต่คราวนี้ก็ได้มีการประกาศวางจำหน่ายกันเสียทีค่ะ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Biomutant เกมแนว Action RPG ที่มีสีสันสดใสจากทีมผู้พัฒนาค่ายเกมอินดี้ฟอร์มใหญ่ ที่นำเสนอเรื่องราวการผจญภัยอันน่าติดตามในแบบฉบับเกม Open World สำหรับเกมนี้ก็มีฉากหลังเป็นโลกล่มสลาย เหล่าสัตว์ประหลาดต่างต่อสู้กัน และก็มีรูปแบบการเล่นที่ดูคล้ายกับเกม Action RPG ทั่วๆไป แต่มีการผสมผสานการต่อสู้แบบกังฟูเข้ามากับการใช้อาวุธปืน และทางผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการรับภารกิจส่ง quest หลัก หรือว่าทำ quest เสริมเพื่อรับของรางวัลไปอัปเกรดไอเทมต่างๆกันได้ แต่ที่เห็นจะเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจของเกมนี้นะคะ ก็คือระบบการต่อสู้ ที่ทางผู้เล่นสามารถทำการประสานท่าทางการโจมตีต่างๆ ได้อย่างอิสระ ทั้งอาวุธระยะไกล และก็อาวุธระยะประชิดที่สามารถใช้พร้อมกัน หรือทำการสลับท่าในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีได้นั่นเองค่ะแถมตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบการสร้างอาวุธเป็นของตนเองเพื่อให้เข้ากับลีลา และสไตล์การเล่นของแต่ละคนที่สามารถทำการออกแบบเองได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบเกมแอคชั่นที่มีการต่อสู้ฟาดฟันมันๆแบบนี้แล้วก็ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณไม่ควรพลาด โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 25 พฤษภาคมปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถหาได้จากใน Steam และก็บนเครื่องเล่นคอนโซลบน PlayStation 4 และก็ Xbox One ค่ะ สำหรับในเกมต่อมาเราจะได้มาสนุกกับการเป็นโจรสลัดเหนือน่านน้ำพร้อมหาหนทางก้าวขึ้นสู่เจ้าแห่งโจรสลัดตามที่ใฝ่ฝันกับเกมที่มีชื่อว่า King of Seas สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม Action RPG ที่บอกเล่าเรื่องราวของโจรสลัดผู้หนึ่งที่ต้องการออกเดินทางตามล้างแค้นผู้ที่เข่นฆ่าพ่อของเขาโดยทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการเดินเรือข้ามมหาสมุทรด้วยจุดมุ่งหมายอันแรงกล้า ฝ่าฟันอันตรายทุกรูปแบบตามหาเกาะที่หายสาบสูญและค้นหาขุมทรัพย์ที่ซุกซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ พร้อมยืนหยัดต่อสู้กับเหล่าศัตรูบนเรือโจรสลัดและสภาพอากาศโดยรอบที่ไม่เป็นมิตร ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบการสร้างโลกแบบสุ่มค่ะ เมื่อทางผู้เล่นได้เริ่มผจญภัยครั้งใหม่ ระบบก็จะมีการสุ่มฉากและการเดินทางของเราที่ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้ง ทำให้เราจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ อีกทั้งในด้านของเรือโจรสลัดของเราก็ยังสามารถตกแต่งด้วยไอเทมและการปรับแต่งสายเพื่อรองรับการปะทะกับเหล่าศัตรูในแต่ละแบบได้ แถมระบบการบังคับทิศทางของเรือก็ยังทำออกมาได้ดูสมจริง ทั้งการเคลื่อนไหวอาศัยทิศทางลม และองค์ประกอบของเรือทั้งหมดอีกด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นคนเดียวเอาไว้เล่นกันเพลินๆแบบนี้ เกมนี้ก็ได้มีการเลื่อนวางจำหน่ายมาหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเปิดให้วางจำหน่ายวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Nintendo Switch และก็บน Xbox One ค่ะ มาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะ ขอแนะนำกับเกมสร้างอาณาจักร ตะลุยไปในดินแดนของเหล่านักรบไวกิ้งกันหน่อย กับเกมที่มีชื่อว่า Frozenheim นับว่าเป็นเกมสไตล์สร้างเมืองผสม RTS ที่ดูน่าสนใจ มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ดูสวยงามและเน้นความสมจริงกันไม่น้อย โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ พร้อมกับการตั้งถิ่นฐานเพื่อให้ชาวไวกิ้งได้อยู่อาศัยกันซึ่งตัวเกมนี้เราจะได้สัมผัสเรื่องราววิถีชีวิตของชาวไวกิ้งไปตามเส้นทางอันยาวไกล หรือทำการเดินทางด้วยเรือล่องไปตามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ในส่วนของรูปแบบ gameplay ภายในเกมนี้เนี่ยทางเราจะได้เล่นหลากหลายแบบเลยค่ะ เราสามารถทำการสร้างอาณาจักรบริหารเมืองไวกิ้ง ดูแลเหล่านักรบไวกิ้ง จัดสรรทรัพยากรทั้งน้ำอาหาร และสิ่งของจำเป็นต่างๆ เพื่อดำรงชีวิตในแต่ละวันให้ดีแถมเกมนี้ก็ยังมีระบบสภาพอากาศที่ทางผู้เล่นจะได้มาท้าทายกับการบริหารเหล่าไวกิ้งในเมือง ตัวเกมนี้ค่อนข้างทำระบบออกมาได้อย่างละเอียด ทั้งด้านการสร้างเมือง เหตุการณ์ต่างๆที่เราอาจจะได้พบเจอแบบไม่ได้คาดคิด มีพวกความลับ สถานที่ลึกลับต่างๆ การสานสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน ไปจนถึงการปะทะกับหมู่บ้านแคลนอื่นๆ การปล้นสะดมเพื่อความอยู่รอดของเหล่าไวกิ้งอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบออนไลน์ที่สามารถเล่นได้แบบคนเดียว หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันในรูปแบบ multiplayer รวมกลุ่มนักรบมากฝีมือไปถล่มผู้เล่นคนอื่นๆก็ได้ และก็ยังมีระบบการวิจัยที่สามารถสร้างทหารนักรบไวกิ้งอันแข็งแกร่งได้อีกด้วยค่ะ ใครที่ดูเกมนี้แล้วสนใจก็สามารถไปติดตามกันได้บน PC ตัวเกมจะมีการวางจำหน่ายบนร้านค้า Steam ในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2021 นี้ค่ะ ในเกมถัดมาขอหยิบเกมสไตล์เกรียนๆมาแนะนำกันจากทีมออกแบบเกม Goat Simulator หรือว่าเกมเจ้าแพะสุดปั่นที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับเหล่าเกมเมอร์ได้รู้จัก คราวนี้พวกเขาก็ได้พัฒนาเกมที่ดูน่าสนใจอย่างเกม Just Die Already เกมสไตล์ simulation กับเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งสุดหัวร้อน ที่สร้างความวุ่นวายให้กับผู้คนจนถูกไล่ออกจากบ้านพักคนชราไป งานนี้ทางคุณลุงคนแก่ก็ต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเลี้ยงชีพของตนเองให้ได้ ซึ่งทางผู้เล่นจะได้มาสนุกสุดเกรียนไปกับการทำภารกิจสุดเสี่ยงตายต่างๆนานา ทุกอย่างนั้นล้วนเป็นกิจกรรมผาดโผนที่คนแก่ไม่ควรทำทั้งนั้นเลยค่ะ และตัวเกมนี้ก็ยังเล่นกับกระดูกกระเดี่ยวของคุณลุงคนนี้อย่างบ้าระห่ำอีกสำหรับเกมนี้ก็สามารถเล่นได้แบบคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะชวนผู้เล่นคนอื่นๆมาเล่นแบบ co-op multiplayer พร้อมกันถึง 4 คน มาทำภารกิจป่วนมันฮาด้วยกันก็ดูสนุกดี เพื่อให้คุณลุงคนนี้เผยความซ่าเป็นสุดยอดแห่งความเก๋าให้เด็ก gen อื่นๆได้ประจักษ์แถมเกมนี้ก็ยังมีพวกไอเทมสุดเจ๋งมาให้คุณลุงได้ทดลองกัน พร้อมสำรวจไปตามสถานที่ต่างๆให้หนำใจ ดูจาก gameplay นี้แล้วนะคะ เกมนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะ คงถูกใจคนที่ชอบเกมสายเกรียนฮากันไม่น้อยสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวันจำหน่ายในวันที่ 20 พฤษภาคมปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ เกมที่ผ่านมานั้นอิงก็ได้แนะนำเกมฟอร์มใหญ่ไปแล้วหลายเกม รอบนี้ขอหยิบเอาเกมอินดี้ที่ดูน่าสนใจมาบอกต่อกัน กับการผจญภัยในดินแดนลึกลับของเด็กน้อยหัวใจพองโต อย่างเกมที่มีชื่อว่า The Wild at Heart เกมแนวผจญภัยผสมวางแผนที่บอกเล่าเรื่องราวของเด็กน้อยทั้งสองนามว่าเวกและก็เคอร์บี้ที่ดันต้องมาพบเจอกับเรื่องราวความขัดแย้งภายในดินแดนที่เคยสงบสุข แต่กลับต้องมาเจอความวุ่นวายซึ่งทางเวกก็เป็นตัวละครที่พบเจอแต่ปัญหาครอบครัวและต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แต่ในบ้านมาโดยตลอด จนกระทั่งมาเจอกับทางเคอร์บี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ทางเวกหนีออกจากบ้านมาดินแดนแห่งนี้ ทั้งสองคนจะต้องร่วมมือในการวางแผนสะสมสัตว์วิเศษ และเหล่าภูตน้อยตัวจิ๋วเพื่อวางแผนจัดการเหล่าปีศาจ monster ที่รายล้อมไปทั่วป่าสุดอันตรายพร้อมสำรวจสถานที่แห่งนี้เพื่อเปิดเผยเรื่องราวความลับที่เกิดขึ้นให้กระจ่าง มีปริศนามากมายให้เราได้ตามค้นหากันสุดท้าทายเลยค่ะ แถมเราก็ยังสามารถสะสมทรัพยากรเก็บไอเทมมาทำการ craft เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ สามารถหยิบมาพลิกแพลงการเดินทางของเราให้สนุกสุดมันกันได้เลยค่ะ หากใครที่ชอบเกมสไตล์นี้ตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC Xbox One Xbox Series X และจะมีการกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคมปี 2021 นี้ค่ะ มาดูเกมถัดมากันต่อเลยค่ะ รอบนี้จะพาไปสนุกกับเกมสำรวจใต้ท้องทะเล แต่คราวนี้กลับเพิ่มความสนุกกับการสำรวจโลกใต้มหาสมุทรของดินแดนต่างดาว ภายในเกมที่มีชื่อว่า Subnautica Below Zero ถือว่าเป็นเกมแนว Survival ที่ทางผู้เล่นจะได้มารับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำสถานีวิจัยบนพื้นผิวดาวเคราะห์ที่ได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจออกสำรวจโลกใต้น้ำอันหนาวเหน็บบนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่า ดาวเคราะห์ 4546b เพราะมาสำรวจวัตถุต่างดาว ทำการรวบรวมทรัพยากรต่างๆ นำกลับมาประดิษฐ์และวิจัยเพื่อเก็บข้อมูลส่งต่อตัวอย่างทดลองไปยังสถานีอวกาศ พร้อมกับการรับเสบียงไอเทมต่างๆ มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเกมนี้ทางเราต้องมาเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเพื่อทำภารกิจที่ใหญ่ยิ่ง เราสามารถหาของ สร้างที่พักอาศัย ประดิษฐ์ไอเทมต่างๆ และด้วยบรรยากาศอันหนาวเหน็บนั้น เกมนี้ก็ได้มีการเพิ่มระบบ Cold Mechanic หากว่าทางผู้เล่นไม่สามารถรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้อบอุ่นได้ก็จะมีโอกาสเสียชีวิตลง แถมเกมนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Weather System เป็นระบบสภาพอากาศที่จัดเต็มขึ้นกว่าเกมภาคก่อนๆ นอกจากนี้ตัวเกมยังได้เพิ่มเรื่องราวหลักที่น่าสนใจเข้ามามากมาย และก็ยังมีระบบใหม่ๆที่เสริมเข้ามา มีทั้งการปรับ UI ให้ดูดีขึ้น มีรูปแบบ gameplay ที่ดูเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมสำรวจโลกใต้น้ำแนะนำเกมนี้กันเลย ตัวเกมจะเปิดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และก็ Nintendo Switch ค่ะ สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมจากอดีตผู้พัฒนาเกมระดับตำนานอย่าง Halo และก็ Battlefield ที่ได้มาสร้างสรรค์เกมใหม่แนวเอาชีวิตรอดที่ดูน่าสนใจ กับเกมที่มีชื่อว่า Scavengers เกมสไตล์ Shooting PvPvE ในรูปแบบเกม Multiplayer ที่นำเสนอตัวเกมในมุมมองบุคคลที่ 3 สำหรับเกมนี้จะเล่าถึงเรื่องราวการทำสงครามของกลุ่มผู้รอดชีวิตภายในโลกแห่งอนาคตที่มาเผชิญหน้ากับภัยพิบัติครั้งใหญ่ จนทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงย้อนกลับไปสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้ง เหตุเกิดอันจากดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนดวงจันทร์จนแตกดับ จนนำพาเอาเหล่าเชื้อไวรัสแพร่กระจายมาสู่โลกใบนี้ เหล่ามนุษย์ทั้งหลายต่างลี้ภัยกัน แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจยืนหยัดต่อสู้ เพื่อช่วงชิงทุกอย่างให้ตนเองอยู่รอดบนดวงดาวแห่งนี้ให้จนได้ค่ะ โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้เอาชีวิตรอดที่ต้องเดินหน้าสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ หาของต่างๆมาประทังชีวิต พร้อมมาต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่จ้องจะมาทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นศัตรูจากตัวเกม หรือว่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งเกมนี้เราต้องร่วมมือกับทางผู้เล่น หรือว่าจะเข่นฆ่าเพื่อความอยู่รอดก็ตามค่ะ อีกทั้งตัวเกมจะให้ทางเรามาเผชิญหน้ากับสภาพอากาศที่รุนแรง และทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด งานนี้ใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดที่ดู hardcore แบบนี้ก็มาติดตามเกมนี้กันได้ ตัวเกมจะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 และก็ Xbox One ค่ะ มาส่งท้ายกันด้วยซีรีส์เกมเอาชีวิตรอดที่สร้างความสะเทือนขวัญกันมาแล้วในภาคก่อน พร้อมมาสานต่อเรื่องราวให้สาวกได้มันกันกับเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil Village เกมแนว Survival ผสม Horror กับมุมมองเกมบุคคลที่ 1 ที่จะมาเพิ่มความสยองขวัญมากกว่าเกมภาคก่อน และก็เป็นการเสริมเรื่องราวของหนุ่มอีธานวินเทอร์ และความวุ่นวายหลังจากผ่านเหตุการณ์ครอบครัวเบเกอร์สุดเพี้ยนมาได้ค่ะทางอีธานวินเทอร์และก็มีอาวินเทอร์ภรรยาของเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านอันห่างไกลอย่างปกติสุข แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังสร้างครอบครัวอยู่นั้น จู่ๆตัวละครไม่ลับแต่เห็นแล้วต้องร้องอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือตัวละครคริสเลดฟิลด์ที่มาในฐานะของเหล่าศัตรู แถมยังไม่พอก็ได้ลักพาตัวลูกสาวที่เพิ่งเกิดของพวกเขาไปอีก งานนี้ทางอีธานต้องเดินทางไปช่วยเหลือลูกสาวของตนในหมู่บ้านที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เพื่อค้นหาคำตอบเพราะเหตุใดคริสถึงทำแบบนั้น และเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอันรายล้อมไปด้วยเหล่าบรรยากาศอันน่ากลัว ต้องมาเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์กลายพันธุ์ติดเชื้อไวรัสที่จ้องจะมาทำร้ายเรา และฝันร้ายนั้นก็ได้หวนกลับคืนมาหาเขาอีกครั้งค่ะ โดยเกมนี้ก็มีปริศนาให้ทางผู้เล่นท้าทายกัน มีระบบการซื้อของ อัปเกรดอาวุธ ระบบช่องเก็บของที่ถอดมาจากเกมภาค 4 และก็ยังมีระบบการต่อสู้ที่ควรตั้งการ์ดให้พร้อม สามารถนำมาพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีภายในเกม และยังมีเรื่องราวและระบบเกมที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้ เกมนี้มีกำหนดวันจำหน่ายในช่วงวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2021 บนเครื่องเล่น PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S Google Stadia และก็บน PC สามารถติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ ในวันนี้ทางอิงก็ได้รวมเอา 10 เกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนพฤษภาคมปี 2021 มาแนะนำกันแบบจัดเต็มกันแล้วนะคะ มีเกมไหนที่คุณผู้ชมรอคอยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ หากว่าใครที่อยากจะดูคลิปเกมมาใหม่ หรือว่าเกมแนวอื่นๆที่กำลังมองหากันอยู่ก็สามารถกดติดตามช่องกันได้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ เราจะมาอัปเดตเกมสนุกให้ดูกันอย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ในวันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ